เพลินพุงวันนี้จะพาไปกินขาหมูร้านเชฟเทียน เล่อขาหมู บอกเลยครับขาหมูร้านนี้ที่เด็ดมากๆ เนื้อหนังเขาเนี่ยเนียนนุ่ม แถมเขายังมีแกงกะหรี่เนื้อสูตรจีนให้เราได้กินกันด้วย จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลย ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านอะไรนะครับ
เล่อขาหมูทรงเครื่องครับ
เล่อขาหมูทรงเครื่องอ่ะมีเมนูอะไรบ้างให้เชฟเทียนแนะนำขาหมู
เมนู หลักๆเลยคือขาหมูชื่อเราก็บอกอยู่แล้วว่าขาหมูมีคากิแล้วก็
อันนี้เป็นขาหมูที่ส่วนคากิ
ถูกต้องคากิก็คืออุ้งเท้าแต่ว่าสิ่งที่ทุกคนมาร้านนี้แล้วบอกว่าอร่อยที่สุดน่าจะเป็นแกงกะหรี่
ครับ อ้าวไม่ใช่ขาหมูเหรอ
ขาหมูเราก็ว่าอร่อยแล้วแต่ว่าขาหมูมันมีเยอะมากมีหลายเจ้ามากแต่ว่าหลายๆคนบอกว่าไม่เคยกินแกงกะหรี่สไตล์นี้แกงกะหรี่สไตล์นี้คือเป็นแกงกะหรี่สไตล์จีนคล้ายๆกับเยาวราชเพิ่มความเข้มข้นกับรสชาติที่แตกต่างคือตัวเราไปแข่งทำอาหารที่เมืองนอกมา
อ๋อ แกงกะหรี่สไตล์จีน โอ
เราก็เลยเอาเครื่องเทศต่างๆของเมืองนอกใส่ลงไป
้ ครับ อ๋อ
ไม่ว่าจะเป็นผงกะหรี่ของสิงคโปร์มันหอม หรือว่าจะเป็นผงขมิ้นของอินเดีย
ครับ
พวกนี้เราก็จะเป็นการ adapt เข้าไปเองครับไข่ยางมะตูมมีกุนเชียงแล้วก็มีเกาเหลาเป็ดเกาเหลาเป็ดนี่เป็นสูตรคุณแม่เลยไม่ใช่สูตรเรามาอย่างไงพ่อแม่สอนไงก็เป็นอย่างนั้นเลย
อ๋อ ไอ้ทั้งหมดนี่คืออันนี้ส่วนเราส่วนเดียว
สูตรนี่ทั้งหมดนี่คือจริงๆแล้วขาหมูเป็นสูตรของคุณพ่อคุณแม่ประมาณ
อ๋อมีขาหมู ด้วย ครับ
60%
อ๋อ
และเปลี่ยนใหม่อีกประมาณ 40% ก็คืออยากจะพัฒนาให้มันดีขึ้นแล้วก็แปลกใหม่ยิ่งขึ้นครับ
ครับ แต่ที่ผมดูเนี่ยมัน feel เหมือนมัสมั่นถ้าดูด้วยสายตานะยังไม่ได้ชิม
เดี๋ยวต้องดูความ lively ของมันต้องดูความ lively ของมันซึ่งที่ร้านจะมีทั้งเนื้อและหมูแต่ว่าเนื้อจะทำแค่เสาร์อาทิตย์และหมดเร็วมาก
อืม โอ้หมดเร็วมากร้านอยู่ที่ไหนครับเนี่ยผมมานี่ผมงงมากเลย
ง่ายๆเลยถนนเพชรเกษม
ครับ อ๋อถนนเกษม
จุดสังเกตคือหน้าโรงพยาบาลพญาไท 3หน้าโรงพยาบาลเดินออกจากโรงพยาบาลมาประมาณ
อ๋อ
5-7 ก้าวจากทางออกนะเจอเลยร้าน
5 ถึง 7 9มันใกล้มากเลยนะ
เลี้ยวซ้ายออกจากโรงพยาบาลมา3ช่วงตึก
มางั้นเดี๋ยวขออนุญาตชิมครับเฮ้ย
คุณสมบัติพิเศษขออนุญาตข้ามหน่อยขออนุญาตข้ามหน่อยขาหมูที่ร้านจะทำการทอดแล้วก็อบเพื่อรีดไขมันออกนะ
เจ็ด ตอนเนี้ยผมเห็นเฮ้ยทำไมหนังขาหมูมันมีความแบบไม่เคยเห็นที่ไหนปกติขาหมูต้มๆมันจะมีความแบบ
มันจะมีขาวๆ
ยุยขาวๆมันๆแต่นี่มันจะมี feeling ไม่เหมือน
มันจะ feeling มันจะไม่เหมือนมันจะเป็นวิธีการทำของข้าวหยกเราให้ดูชัดๆเลย
วิธีการทำของคาวหยก
ข้าวหยกก็คือหมูสามชั้นของ
มันจะเหมือนเป็นหนัง
น้อยไม่มากคุณก๊อฟมาอย่างนี้ปุ๊บสมมุติว่าเป็นคนที่อยากจะ clean หน่อยคนรุ่นใหม่
อุ้ย
กรีดมันออกได้เลย
เราขูดมันเหลือแต่หนัง
มันออกไปแล้ว
คือหมายถึงว่าเราสามารถกินหนังเพียวๆได้เลยโดยไม่ต้องกินมัน
แล้วได้หนัง ถูกต้องถูกต้อง
ก็เป็น feeling แบบอยากกินขาหมูแต่ไม่อยากอ้วน
จากอ้วนน้อยต้องบอกอ้วนน้อยดีกว่าเพราะว่าจริงๆแล้วน้ำขาหมูมันอ้วนที่น้ำ
<laughs> อ้วนน้อยอ้วนน้อย ใช่
กว่าจะต้มน้ำมันก็จะมีน้ำมันลอยแล้วก็จะตักออก
แล้วทีนี้ผมเห็นน้ำจิ้มมีสองแบบนี่คือยังไง
น้ำจิ้มมีสองแบบเอาไม่ง่ายเลยอยากเอาชนะคุณแม่คือน้ำจิ้มแบบมันมีน้ำจิ้มสูตรโบราณมันจะเป็นเปรี้ยวๆแบบปี๊ดขึ้นเลยเราก็รู้สึกว่าปรับนิดนึงให้มันมีความกลมกล่อมนิดนึง
อ๋อปรับเป็นของเรา
ปรับเป็นนิดนึงเลยคือ
อ๋อ
เพิ่มน้ำเชื่อมเพิ่มน้ำกระเทียมโทนดองเพิ่มเกลือเพิ่มกระเทียมโทน
ครับ ครับ อ๋อ
มันจะนัวขึ้นกลมกล่อมขึ้นเหมือนน้ำยำ
เป็นสูตรของเรา
แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยนิดนึงมันน่าจะดีขึ้นเดี๋ยวให้คุณก๊อฟเป็นคนตัดสินว่าของแม่
นิดนึง งั้นเนี่ยผมขออนุญาตชิมผมขออนุญาตชิมหนังก่อนนะชิมหนังมาเปล่าเลยเอาหนังกับน้ำหนังกับน้ำหนังกับน้ำแบบอย่างนี้เลย
ชิมเปล่าๆก่อน มันจะมีคุณสมบัติที่ไม่แตกต่างไปอีกแบบนึง
โอ้ โห น้ำซุปน้ำขาหมู
แต่ถ้าอยากกินแบบติดมันก็ไม่ใช่ว่าเราไม่มีเราก็ไม่ต้องกรีดออกมันก็มีติดมันอันนี้ก็เป็นติดมันปกติทั่วไป
โอ้โหเชฟ present ดีนะ
<laughs>
แต่น้ำเนี่ยเป็นรสชาติน้ำขาหมูที่ผมชอบมากเลยคือมันจะมีความเค็มนำแล้วหวานเลย
เค็มแล้วก็หวาน ตามมาใช่
หวานตามเลยคือแล้วมันไม่ใช่หวานเลี่ยนอันนี้ผมไม่ได้อวยนะผมไม่ได้รู้จักกับเชฟเป็นงานส่วนตัวนะผมแค่รู้จักกันผ่านๆผ่านๆแบบทักทายกัน
ผมเพิ่งรู้จักกันผ่านๆเดินผ่านไปผ่านมาจากเพื่อนๆยูทูบเบอร์
นี่ผมบอกผมไม่ได้อวยแต่กินแล้วรู้สึกว่าน้ำขาหมูอร่อยรสชาติที่แบบว่าเนี่ยขาหมูจริงๆ
อ่า
อุ้ยอร่อยอันนี้แบบมันเลย
คือถ้าไม่ต้องการให้กรีดมันออกก็บอกได้
สายแบบเด็กอ้วนเลย
<laughs> เด็กอ้วนเลย
มันเลยนะ
ซึ่งถ้าเป็นตัวเราเองอะเรากินแบบติดมันเพราะว่าเรา
อร่อยเหมือนกัน
feeling ติดมันมันต้องกินกับหมูมันต้องติดมันหน่อยเนื้อ
มันนัวมากเลย มัน ระเบิดในปากเลยเห็นเขาว่าล่ำลือกันมาเยอะแล้ว
เราจะเลือกใช้เป็นเนื้อส่วนน่องลายแท้ กับ
อ๋อ
เขาเรียกถ้าเป็นภาษาเกาเหลาเนื้อเขาเรียกโกเบ แต่ถ้าเป็นภาษาเราบอกแอบบอกสูตรทางบ้านเลยเขาเรียกว่าเนื้อติดร่องซี่โครง
มันเยอะเหมือนกันนะเนื้อนู่นเนื้อนี่เนื้อติดร่องซี่
เราแค่ไปตลาดเราบอกว่าเอาเนื้อติดร่องซี่โครง
เอ๊ะ เนื้อลิปอายเหรอหรือว่าอะไร
ribeye ก็เป็นส่วน ribeye เลยอันนี้ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเรียก short rib
Short rib อ๋อโอเคเนื้อ short rib
แต่ถ้าเป็นภาษาชาวบ้านเข้าไปตลาดเรียกว่าเนื้อติดร่องซี่โครง
เนื้อติดร่องซี่โครง
แต่ว่าอันนี้เป็นน่องลายวันนี้นะนี่ชิ้นนี้ยิ่งจะเป็นชิ้นเทพเลยนะชิ้นนั้นเลยคุณครับ
เดี๋ยวผม นี่ใช่ไหม
ชิ้นนั้นเนี่ย
นี่ผมให้ดูก่อนแต่เปื่อยมากจิ้มจิ้มแล้วเปื่อยมากเอาละขอชิมก่อนเป็นอะไรนะแกงกะหรี่สูตร
แกงกะหรี่สไตล์จีน
แกงกะหรี่สไตล์จีน
แกงกะหรี่แบ่งง่ายๆเลยสามแบบก็ได้อะ
ครับ
จีนไทยอินเดียญี่ปุ่นอ่ะสี่อย่างแกงกะหรี่ญี่ปุ่นเป็นไงเป็นแกงกะหรี่ผักแกงกะหรี่แขกเป็นแบบเครื่องเทศแบบฉุนๆแบบสาบๆแกงกะหรี่ไทยใส่มันฝรั่งแล้วก็จะมีรสเผ็ดเพราะว่าไทยใช้พริกแกง
<laughs> อ๋อ ใช่ ใช่
แกงกะหรี่จีนจะออกเป็นหอมๆแล้วก็รสชาติเบาๆเพราะว่า
อ๋อ เออ
ไม่ทานเผ็ดอันนี้เป็นแบบสไตล์จีน ที่เพิ่มเครื่องเทศอินเดียกับสิงคโปร์ไปเท่านั้นเองครับ
ผมลองชิมดูผมปกติแล้วเนี่ยชอบแบบสไตล์ญี่ปุ่นที่เอาผักเอาอะไรมายำรวมกันแล้วก็กว่าจะเคี่ยวได้
เชื่อว่าคุณก๊อฟจะชอบแบบนี้ <laughs>
เอาละงั้นขอเทก่อนนะ
เดี๋ยวโม้นี้เสร็จจะไปแล้วเหมือนกันไปสับต่อ
โอ้เออว่ะมันนัวว่ะ
ไอ้เป้บอกว่าแม่ผมว่าอร่อยกว่าขาหมูกูนี่
โอ้ เออว่ะไอเป้พูดถูก
<laughs>
<laughs> มันเป็น feeling กึ่งอาหารไทยที่รสชาติคนไทยกินน่ะแล้วก็มันก็มีความเป็นแกงกะหรี่แบบสไตล์จีนๆหน่อยกลิ่นจีนๆหน่อย
เดี๋ยวกินราดข้าวอะไรไปแล้ว
อู้
มาอีกสไตล์หนึ่งเลย
อุ้ยอร่อยได้ขอบคุณมากครับ
<laughs> โอเคโอเค ขอบคุณครับเดี๋ยวไปสับต่อนะ
ครับผมครับผม ได้
เดี๋ยวจะมาถามคอมเมนต์ว่าน้ำจิ้มแม่กับน้ำจิ้มลูกกันไหนดีกว่ากัน
เดี๋ยววัดกันไปมาทุกคนลองชิมดูบ้างตอนนี้เชฟไม่อยู่แล้วเราพูดได้เต็มที่นะเราขอชิมน้ำจิ้มดูบ้างน้ำจิ้มที่เชฟบอกว่าสูตรของเชฟสูตรของคุณแม่เชฟนะเราเนื้อไหมเนื้อคือเนื้อแบบสีสวยมากอะแล้วด้วยความที่น้ำข้าวขาหมูอะอร่อยแค่น้ำข้าวขาหมูอร่อยทุกอย่างมันก็จบแล้วอะเอาสูตรของดั้งเดิมก่อนเปรี้ยวปรี๊ดเอาละเดี๋ยวมันไม่ได้รสชาติเอาเต็มช้อนไปเลย ปัง
แม่
อันนี้สูตรของคุณแม่เชฟเขานะ เปรี้ยวจริง <laughs> ถ้าเป็นคนชอบเปรี้ยวนะอันนี้คือเปรี้ยวเลยแล้วอร่อยด้วยผมมาสายเปรี้ยวแต่รู้สึกว่าแอบราดเยอะไปนิดมันเปรี้ยวอันนี้คือเปรี้ยวแบบสุดแบบเปรี้ยวเปรี้ยวแบบเปรี้ยวมากๆเลยเต็ม10ก็คือ12ความเปรี้ยวนะอ่ะต่อไปลองของเชฟดูบ้างดูของเชฟจะมีความแบบเป็นเนื้อเนื้อข้นๆนี่ดูดิของเชฟดูน่ากินนะ มันมีความเป็นเนื้อเนื้อเพิ่มขึ้นมา คนที่ชอบเปรี้ยวหวานเผ็ดมาฝั่งนี้เลยถ้าคนที่ชอบเปรี้ยวอย่างเดียวตัดเลี่ยนๆแบบกินขาหมูมันจะหวานๆเลี่ยนและน้ำขาหมูฝั่งเปรี้ยวจี๊ดนี่ก็ตอบโจทย์ถ้าให้ผมชอบนะผมชอบทางหวานมันได้เปรี้ยวด้วยได้หวานด้วยและได้ความหอมๆอร่อยของเชฟอร่อยของเชฟเทียนอร่อยมากเลยนี่ลองดูคากิดูบ้างแล้วหนังคากินี่ไม่เหมือนกับตัวขาหมูนะ โอ้ร้านขาหมูอะร้านไหนก็ตามที่เบสน้ำขาหมูอะรสชาติอร่อยทุกอย่างมันไปกันหมดเลยทุกอย่างมันก็นัวมาเพราะหมูมันก็เป็นหมูแหละเอาไปต้มไปตุ๋นในสมุนไพรมันก็จะเป็นกลิ่นหอมใช่ไหมแต่น้ำราดเนี่ยโคตรอร่อยราคาซะหน่อยตามสูตรนะเอาอ่ะราดน้ำจิ้ม โอ้ โคตรดีและนี่ดีกว่าขออีกรอบหนึ่งตะกี้ยังกินไม่ชัดเจนแกงกะหรี่ของเชฟ เป็นสไตล์จีน ผมรู้สึกว่าแกงกะหรี่อร่อยกว่าขาหมู <laughs> ลองกินดู โหอร่อยมันก็จะมีความอย่างเงี้ยเห็นปะ
เนาะ
มีความแบบว้าวดูดิ อ่ะ ในระหว่างที่เธอกินขาหมูเดี๋ยวผมขอชิมก๋วยเตี๋ยวเป็ดก่อนเกาเหลาเป็ดเอ้ยแล้วราดน้ำราด
หนังแบบกรุบอ่ะกรุบ
มันเป็นหนังขาหมูที่จะกรอบก็ไม่กรอบนะ
เพราะมันไม่ยุ่ย
มันไม่ยุ่ยมันไม่เละแล้วกัน
อืม ใช่ใช่
เอาร้อนๆให้ช่างกล้องเมื่อกี้ช่างกล้องไม่ได้กินร้อนๆพอร้อนแล้วจะทะลุไปอีก
อะไร อ๋อขอบคุณค่ะ
เชฟเอา
อืม
แกงกะหรี่มาเปลี่ยนให้
ใช่ใช
กลั่วว่าไม่กินแล้วร้อนแกกลัวเสียชื่อไงแกกลัวจะกินแล้วไม่อร่อยไง
อ๋อ
กินตอนร้อนๆเลยนะ
อืม มันเป็นแกงกะหรี่แบบเบาๆอ่ะ
คือมันเป็นแกงกะหรี่ที่ มันไม่ได้หนักแน่นถึงขั้นแบบแกงกะหรี่ญี่ปุ่นที่มันจะมีความข้นๆคระๆแต่นี่มันเป็นแกงกะหรี่สไตล์จีนไทยอ่ะที่แบบเป็นแกงกะหรี่จีนที่รสชาติไทยกินได้
ใช่ เออเออเออ แกงกะหรี่ที่แบบน้ำคล้ายพวกพะแนงอ่ะ
พะแนงมัสมั่น
เออ พะแนงเออพะแนงมัสมั่นที่แบบแกงไทย
เป็นโซนพะแนงมัสมั่นเป็นแกงไทย
แต่ถ้าแบบข้นๆกว่าหน่อยนะเฮ้ยอร่อยว่ะอร่อยจริง
ผมว่านะ
ว่า
ให้เชฟเปิดร้านขายแกงกะหรี่
แนะนำ แนะนำแนะนำ
เขามาไอ้เป้มาบอกว่าเปลี่ยนชื่อได้ไหมเลิกแกงกะหรี่
เออ
นี่แหละครับผมถ้าใครชอบก็ฝากกันมาด้วยฝากกันแท็กพ่อแท็กเพื่อนแท็กพี่แท็กน้องแชร์กันไปแต่วันนี้เงินขอตัวก่อนละกันอิ่มหนำสำราญเด็กอ้วนกับข้าวขาหมูของเขานะเฮ้ยทำอะไรหกอะ
เห็นด้วยเหรอ
เห็น
อืม